นายวิศวะ พุมมา เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสอง หมู่สอง ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย จังหวัดนครปฐม ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาพละศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนเกาะกูดวิทยาคม อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนวัดราชบพิตร เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานครวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการบรรจุแต่งตั้ง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยาอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครปฐม ปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโหน ตำบลห้วยหมอนทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐม เขตหนึ่งจากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการบริหารงาน ส่งผลให้ท่านผู้อำนวยการวิศวะ พุมมา ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่สามติดต่อกันจากกระทรวงแรงงาน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสี่ดาว จากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการศึกษา โครงการ Innovations for Thai Education ไอ เอฟ ที อี ระดับภาคจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สี่ รางวัลโล่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และได้ร่วมกิจกรรมดังนี้
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่างคนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า ใครเนามาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตข้าม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
ยินดีต้อนรับ ผู้อำนวยการวิศวะ พุมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโหนด้วยความยินดียิ่ง
มาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาว